สวัสดีค่ะ พวกเรารหัส หกห้าศูนย์แปดศูนย์สองเจ็ด หกห้าศูนย์แปดศูนย์สองแปด และ หกห้าศูนย์แปดศูนย์สองเก้า จะมานำเสนอ Molecular Modeling ของสาร Sulfacetamide มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรีย และใช้ควบคุมสิว มีสูตรโมเลกุลคือ ซี แปด เอช สิบ เอ็น สอง โอ สาม เอส ประกอบด้วยคาร์บอนซึ่งเป็นส่วนสีเทา ไฮโดรเจนส่วนสีขาว ออกซิเจนส่วนสีแดง ไนโตรเจนส่วนสีน้ำเงิน และซัลเฟอร์ส่วนสีเหลืองค่ะ Bond Dissociation Energy บ่งบอกถึงพลังงานของพันธะ เช่น ออกซิเจนที่ทำพันธะกับไนโตรเจน จะมีพลังงานพันธะ ห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลจูล per mole ค่ะ Bond Order คือค่าที่บ่งบอกความแข็งแรงของพันธะ อย่างเช่น Bond Order ระหว่างคาร์บอนในวงเบนซีน พันธะระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจน ซัลเฟอร์กับออกซิเจน คาร์บอนกับออกซิเจน จะมีค่ามากกว่า หนึ่ง แปลว่ามีความแข็งแรงของพันธะมาก หรืออาจจะเป็นพันธะคู่ค่ะ ส่วนต่อไป conformer ก็คือค่าที่บ่งบอกรูปแบบการหมุนของโมเลกุล ตัวอย่าง Sulfacetamide มีทั้งหมด สี่ conformer ค่ะ
อี เอส พี ของ Sulfacetamide กล่าวถึงศักย์ไฟฟ้าสถิตบริเวณประจุบวกประจุลบ ซึ่งน้อยที่สุดก็คืออยู่ที่ค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่สอง ส่วนมากที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ด ต่อมาที่ Energy Energy ของ Sulfacetamide มีค่าติดลบ สื่อถึงเรื่องการรูปแบบการทำปฏิกิริยาของ Sulfacetamide ต่อที่ Fukui Reactivity Fukui Reactivity แยกออกเป็น Nucleophilic Electrophilic และ Radical เริ่มที่ Nucleophilic Nucleophilic ก็คือเป็นกลุ่มที่มีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนสูง เป็นประจุลบ จะชอบเข้าทำปฏิกิริยากับประจุบวก ต่อมาที่ Electrophilic Electrophilic เป็นกลุ่มที่เป็นประจุบวก ชอบเข้าทำปฏิกิริยากับประจุลบ ซึ่งค่าของ Electrophilic ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองหนึ่ง และ ศูนย์จุดสองสาม มาที่ Radical Radical คือกลุ่มอนุมูลอิสระที่จะช่วยในการแตกพันธะอย่างเสมอภาค มีค่ามากที่สุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่ และ ศูนย์จุดห้าหนึ่งหนึ่ง สุดท้าย ไอ อาร์ Spectra ไอ อาร์ Spectra เกี่ยวข้องกับเรื่องความถี่ในการสั่น ซึ่งความถี่ในการสั่นตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการจับจับเข้าทำปฏิกิริยา ช่วยให้ยาสามารถมีประสิทธิภาพได้มากขึ้น ยิ่งสั่นมากยิ่งมีประสิทธิภาพในการทำปฏิกิริยามาก ซึ่งในของของ Sulfacetamide มีการสั่นเพียงเล็กน้อย โดยอะตอมของออกซิเจนจะเป็นอะตอมที่มีการสั่นเยอะที่สุด รองลงมาก็คือไฮโดรเจน
ครับผม ในส่วน molecular dynamic ของ Sulfacetamide นะครับ มันจะเห็นว่าณอุณหภูมิ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวินนะครับ จะมี total energy ทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนแปดพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดศูนย์สอง กิโลจูล per mole ครับ ในส่วนของ orbital นะครับโดย orbital ของ sulfacetamide นี่จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ครับ นี่ส่วนนี้ก็คือจะเป็น HOMO ในส่วนนี้ก็จะเป็นของ LUMO นะครับ ในด้านของ surface นะครับ electrostatic potential นี่คือจะเห็นได้ชัดก็คือสีแดงใน part ของสีแดงนี่เป็นในฝั่งของออกซิเจนนะฮะ จะเป็นสีน้ำเงินส่วนมากก็จะเป็นของ ซัลเฟอร์นะครับ orbital map นี่ก็คือจะแบ่งเป็น part ของ LUMO กับ HOMO ในส่วนนี้จะเป็นของ LUMO และอีกส่วนนี้ก็คือจะเป็นของ HOMO นะฮะ ในส่วนของ electron density นะคือความหนาแน่นของอิเล็กตรอนนะครับ จะเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขนาดพื้นที่ของ Sulfacetamide